สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ยายวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้ยายวีเลิกงานพี่น้อง ยายวีย่างมาถ่ารถ มาพ้อเห็ด Chicken of the Wood พี่น้องนี่เห็นบ่ มันเป็นป่าชุมชนจ้ะอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ เป็นบ้านคนจ้ะ ป้ายรถเมล์ก็บ่ไกลพี่น้อง บัดนี้สงสัยตอไม้มันตายพี่น้องนี่ เปีย Chicken of the Wood เลยจ้ะ นี่พี่น้อง สีบ่นั่นเลยเนาะ สี เนี่ยพี่น้องมันกินได้จ้ะ แต่ว่ายายวีคงบ่ได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เพราะว่ามันอยู่ติดทาง ถ้าอยู่ในป่าเนี่ยเอาเลยจ้ะนี่ ตัดเอาจักแง่งหนึ่งเนี่ยไปชุบแป้งทอดพี่น้อง แซ่บจ้ะเห็ดอันนี้ จ้าพี่น้องเบิ่ง งามเด้อจ้ะนี่ รถแล่นวืนวันวืนวันพี่น้อง ยายวีถ่ารถเมล์จ้าพี่น้อง ตรงนี้มีต้นโอ๊กต้นหยังหลายจ้า ต้นโอ๊กต้นหยังทางนี้มันเป็นป่าเป็นสนามเด็กเล่นพี่น้อง ยายวีสะออน ยายวีก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งจ้าเพีย Chicken of the Wood เลยจ้าพี่น้อง ของแท้จ้าพี่น้องนี่ เห็นเก็บกินได้จ้า แต่ว่าเอาอยู่ในป่าเด้อพี่น้องเด้อ เอาอยู่ในป่าจ้า ถ้าพี่น้องสิเก็บเอาอยู่ในป่าจ้า ถ้าเก็บเอาเนาะ Chicken of the Wood งามๆเลยพี่น้อง ส่วนมากยายวีเห็นอยู่ เห็นตอน้อยๆอยู่ในป่าพี่น้อง นี่จ้ะ งามๆเลยจ้ะ แต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ งามมากเลย สีส้มๆ ถ่ายรูปเฮ็ดปกให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่ มื้อนี้ก็สิได้นางงามอันนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ยายวีสิเข้าไปป่าอีกจ้า มื้อนี้สิไปเก็บเห็ดนางรมจ้า งามมากจ้าพี่น้อง เห็นบ่ จ้า ทางนี้เนี่ยเนาะ ทางนี้จังสีสวยจ้า กล้องทางนี้จังสีสวย Chicken of the Wood เลยจ้าพี่น้อง เยอรมันก็อีหยังก็ชอมพิง ชอมพิงหยังล่ะพี่น้อง ยายวีสิขึ้นชื่อให้ดอกจ้า นี่ทางนี้สีสวยพี่น้องนี่เนาะ ทางนี้สีสวยจ้านี่ ชุบแป้งทอดแซ่บพี่น้อง บ้านเฮาก็อีหยังก็คนไทยอยู่ในเยอรมัน อยู่ต่างแดนเพิ่นก็ว่าอีหยังก็เห็ดแม่ไก่ เห็ดแม่ไก่ส้มจ้า เห็ดแม่ไก่ดำก็มีพี่น้อง สีดำก็มีจ้า นี่ล่ะพี่น้อง โชคดีบ่มีรถผ่านมาเลยพี่น้อง บ่เสียงดังเนาะ ยายหวีก็ขอบคุณทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ งามคักบ่จ้าพี่น้อง Chicken of the Wood โอ้ย เบิ่งทางนี้สีสวยจ้า รถมาแล้วเสียงดังเลยเด้อพี่น้อง ทางนี้สีบ่สวยเด้อพี่น้องนี่ มุมกล้องบ่ได้จ้า มุมกล้องบ่ได้ทางนี้พี่น้อง ทางนี้มุมกล้องได้จ้า ขออภัยเด้อพี่น้อง รถมันแล่นวืนวันวืนวันจ้า รถแล่นวืนวันวืนวัน พุ้นน่ะ สีงามคักเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดทางอื่นออกหลาย ทางยายหวีบ่ทันได้ออกเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ งามคักงามแน่พี่น้อง Chicken of the Wood พี่น้อง สี โอ้ สะออนเนาะพุ้นน่ะ กินได้เด้อพี่น้องเอ้ย เมนูก็ชุบแป้งทอดจ้ะพี่น้อง มีทากมากินอยู่นะจ๊ะ เห็นบ่ มีทากมากินอยู่พี่น้อง เห็ดแซ่บจ้ะ เห็ดอันนี้รุ่นอันนี้จ้ะพี่น้อง ขอจัก 5 นาทีเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ยายหวีบ่ได้ไปจับให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง มักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายหวีนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า งามมากเลย โอ้ สุดยอดเลยจ้า สีมันแหม ได้เลยจ้านี่ สีมัน เดี๋ยวยายหวีสิย่างไปขึ้นรถจ้า ไปถ่ารถจ้า เอา ขอบคุณทุกการรับชมจ้า สวัสดีจ้า